ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะคะ วันนี้หมอวาดจะมาดูดวงรายวันรายสัปดาห์ ประจำวันจันทร์ที่ 7 กันยายนถึงวันอาทิตย์ที่ 13 กันยายนนะคะ ของคนที่เกิดวันพุธแบบการพยากรณ์ภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครนะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์วันดีของคุณคือวันที่ 7 นะคะ วันจันทร์ที่ 7 วันอังคารที่ 8 วันพฤหัสที่ 10 วันศุกร์ที่ 11 และวันเสาร์ที่ 12 อยากเปิดใช้กระเป๋าตังค์ใบใหม่ อยากสวมข้อมือสร้อยหินวันมงคลก็ตามที่หมอวาดบอกได้เลย หรือว่าอยากทำอะไรใหม่ๆ เอารถเคลื่อนออกจากอู่จากศูนย์ได้หมดนะคะ ถือว่าเป็นวันดีๆ วันมงคลเป็นภาพรวมของวันมงคลนะคะ ของคนที่เกิดวันพุธเกี่ยวเนื่องกันค่ะ มาค่ะ คนวันพุธขาเดี๋ยวเรามาดูดวงรายวันรายสัปดาห์แบบภาพรวม 7 วันกันการดูดวงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ คุณมีโอกาสเกิดและไม่เกิดแตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าบุญกุศลแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ คนที่ดูคลิปนี้อยู่วันพุธบุญกุศลไม่เท่ากันชายหญิง แล้วแต่ด้วยนะคะ บุญกุศลหนุนนำเวลาเกิดนะคะ วันเกิดเดือนเกิดปีเกิดก็แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นแนวทางเนาะ มา สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะไพ่ตั้งต้นสัปดาห์แบบนี้นะคะ ให้คนวันพุธเนี่ยอาจจะมีจิตใจ เขาเรียกว่าพะวงหน้าพะวงหลังในสัปดาห์นี้คิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนั้นยังไม่แล้วเสร็จเรื่องอื่นแวบเข้ามาในหัวให้เราต้องจัดการอีกแล้วกำลังทำเรื่องนี้อยู่เรื่องนั้นมาใหม่อีกแล้วแล้วก็ทำให้เราเขาเรียกว่าได้หน้าลืมหลังพะวงหน้าพะวงหลังเป็นแบบนี้ทั้งสัปดาห์ก็คือเอ๊ะออกจากบ้านแล้วเราถอดปลั๊กเตารีดหรือยังเราปิดพัดลมหรือยังต้องย้อนกลับมาอีกและการลืมของเวลาออกจากบ้านก็อาจจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งในสัปดาห์นี้ทั้ง7วันนี้ต้องระมัดระวังนะคะคนวันพุธขาใจเย็นๆใจเย็นๆเนาะนะคะในรูป ภาพรวมสถานการณ์สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะคะ7วันในเรื่องของการทำงานคนวันพุธอาจจะรู้สึกวุ่นวายใจยุ่งยากใจนะคะไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวารหรือเพื่อนร่วมงานนะคะอาจจะทำให้เราต้องสับสนหรือว่าวางแผนอะไรมักจะคลาดเคลื่อนหรือทำให้เราจะต้องคิดนู่นคิดนี่หรือช่วยเขาแก้ปัญหาตลอดเวลาเลยหรือไม่เขาก็สร้างปัญหาให้กับเราการทำงานเป็นทีมอาจจะยุ่งยากในสัปดาห์นี้มันคงยังไม่ค่อย work เท่าไหร่แล้วก็ทำงานไปคนละทิศคนละทางนะคะสัปดาห์นี้คนวันพุธถ้าคุณมีการถูกเรียกประชุมนะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของระบบระเบียบการทำงานเกิดขึ้นขึ้นอยู่กับว่าองค์กรคุณทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือแม้กระทั่งข่าวที่ไม่ดีที่สุดก็คือลดเงินเดือนนะคะอันนี้ต้องระมัดระวังบางดวงชะตาด้วยนะคะสำหรับคนที่มองหางานใหม่สำหรับคนวันพุธที่มองหางานใหม่ คงต้องตั้งต้นต่อไปจริงๆแล้วดวงคุณเนี่ยมีโอกาสได้งานนะคะแต่เขาอะจะไม่สนใจว่าคุณมีประสบการณ์มากหรือมีประสบการณ์น้อยเขาต้องการคนวันพุธที่เก่งภาษาและสามารถพัฒนาและเดินทางได้ถ้าคุณสมัครงานโซนแบบนี้ลักษณะแบบนี้ที่หมอวาดบอกมีโอกาสได้ค่ะแต่อาจจะไม่ถูกใจเรื่องของเงินเดือนและสวัสดิการลองคุยลองต่อรองดูนะคะแต่ถ้าคุณปรารถนาจะต้องเอาเงินเดือนเท่านี้สวัสดิการเท่านี้หมอว่าคิดว่าคุณยังคงต้องดำเนินในการหางานต่อไปแต่ถ้าคุณรับได้ในสิ่งที่เขาจะให้ได้เท่านี้หมอว่าคุณจะได้งานในสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าคุณไปสัมภาษณ์งานกับคนที่เป็นเพศตรงกันข้ามกับคุณมีโอกาสลุ้นได้งานนะคะมีโอกาสค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะเขาจะต่อรองเรื่องของฐานเงินเดือนต่อรองสวัสดิการอาจจะไม่ได้อย่างที่คุณปรารถนาอันนี้ก็ส่งผลต่อการตัดสินใจของคุณได้หน้าพะวงหลังเอาดีไม่เอาดีอยู่ดีค่ะนะคะภาพรวมการทำงานไม่ค่อยราบรื่นนะคะอย่างที่บอกแต่อย่างน้อยก็มีความสุขได้จนคุณได้แบบว่าเหมือนคุณจะ เหมือนวางแผนว่าเนี่ยทำงานเครียดๆจบโปรเจกต์ที่มันเครียดๆแบบนี้คุณก็วางแผนที่จะท่องเที่ยวริมทะเลนะคะไปเที่ยวขับรถชิลๆก็มีโอกาสเกิดขึ้น คุณอาจจะมีแนวโน้มสัปดาห์นี้วางแผนอยากทำไปนู่นไปนี่ในช่วงเสาร์อาทิตย์ก็มีโอกาสเกิดขึ้นหรือว่าลางานเกิดขึ้นคือลาอยู่แล้วก็คือลายาวนะคะคนวันพุธบางดวงด้วยนะคะคนวันพุธมีเกณฑ์เดินทางและมีเกณฑ์เดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการไปเยี่ยมเยียนผู้ป่วยหรือการทราบข่าวเกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วยและแม้กระทั่งงานสีดำมีโอกาสที่คนวันพุธจะมีโอกาสเดินทางไปตามที่ต่างๆอาจไม่จำเป็นจะต้องเป็นครอบครัวเรานะคะอาจจะเป็นเครือญาติหรือเพื่อนสนิทหรือว่าครอบครัวเพื่อนมีโอกาสที่เราจะต้องใส่ซองทำบุญมีโอกาสเกิดขึ้นค่ะภาพรวมนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ภาพรวมการเงินเป็นยังไงโอ้โหเปิดตั้งหลายใบนะเปิดตั้ง9 10 11 12ใบเนาะ ไม่ยักกะมีไพ่การเงินสักใบเดียวโอ้โหทำไมไม่มาแบบนี้มันมีแต่การเงินที่รั่วไหลนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสดึงเงินเก็บออกมาใช้แม้ว่าคุณจะหวงแสนหวงก็มีโอกาสที่จะดึงเงินเก็บออกมาใช้รวมถึงเอาเงินไปในเรื่องของการซื้อหยูกยารักษาโรคหรือว่าการดูแลตัวเองการซื้อประกันชีวิตก็มีโอกาสเกิดขึ้นสำหรับคนวันพุธหรือการต่อประกันการจ่ายประกันเพิ่มคนวันพุธมีภาระหน้าที่ในเรื่องของ การจ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพดังนั้นดูแลตัวเองมากๆนะคะเราไม่ป่วยครอบครัวเราอาจจะป่วยจนเราต้องควักเนื้อเขาเรียกควักเงินส่วนตัวออกไปช่วยด้วยก็ได้นะคะเป็นสัปดาห์ที่มีโอกาสทำบุญจ่าย ใส่ซองทำบุญไม่ว่าจะเป็นงานสีงานมงคลหรือว่างานอวมงคลหรือว่าการเยี่ยมเยียนผู้หลักผู้ใหญ่ที่ป่วยก็จะต้องเสียเงินเสียทองอยู่แล้วนะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะการพาสภาพรวมการลงทุนใหม่ๆคนวันพุธค่อนข้างยังยักแย่ยักยันอยู่อย่างที่บอกค่ะยังไม่มั่นใจสักเท่าไหร่ก็ดูสถานการณ์ก่อนแล้วกันนะคะมั่นใจแล้วค่อยจัดตัดสินใจนะคะหรือว่าเพศที่ เหมาะสมที่จะเป็นที่ปรึกษาคุณจะเป็นสุภาพสตรีที่มีวัยวุฒิที่สูงกว่าคุณนะคะคุณสามารถขอคำแนะนำเขาได้ก็จะทำให้คุณมีมุมมองที่กว้างขึ้นนะคะคนวันพุธบางดวงชะตานะคะจะเป็นช่วงประมาณ 20-30 เนี่ยนะคะอายุประมาณนี้บางพุธบาง ดวงชะตาจะแสวงหาความรู้คือการอาจจะลงคอร์สสั้นคอร์สยาวหรือว่าลงทำอะไรที่ตัวเองมีความชอบและถนัดเพื่อสร้างศักยภาพให้ตัวเองหรือว่าตอบสนองความต้องการที่อยากจะเรียนรู้หรือแม้กระทั่งสร้างอาชีพก็มีโอกาสขวนขวายหาเรียนออนไลน์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นสำหรับคนวันพุธบางดวงชะตาด้วยนะคะมาดูภาพรวมนะคะการเงินไม่ดีนะพอมาดูภาพรวมเรื่องของความรักนะคะความรักคนวันพุธคนที่จัดอยู่ในกลุ่มหนุ่มโสดสาวโสดนะคะมีเกณฑ์พบรักในที่ทำงานเกิดขึ้นมีคนแอบชอบแอบรักแอบเหล่ในที่ทำงานค่ะสำหรับคนที่เป็นคู่รักอยู่แล้วนะคะมีโอกาสที่จะตัดสินใจวางแผนที่จะเที่ยวกันแต่แผนนี้มักจะคลาดเคลื่อนนะเพราะคุณยังไม่ได้ลงรายละเอียดแค่แบบเราจะไปเที่ยวกันดีไหมมีการที่จะโฟกัสเรื่องของการไปท่องเที่ยวเกิดขึ้นแต่อย่างที่บอกค่ะแผนมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาก็มีโอกาสพูดแล้วก็คิดเห็นหารือกันถามว่ามีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันไหมจะมีโอกาสทะเลาะด้วยบุคคลภายนอกเข้ามาทำให้คุณรู้สึกมีปัญหากันอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะภาพรวมนะคะความรักของสามีภรรยาทั้งจดทะเบียนและไม่จดทะเบียนนะคะคุณมี ความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเครือญาติไม่ญาติเขาก็ญาติสามีเราก็ญาติภรรยาก็มีโอกาสที่จะต้องช่วยเหลือจุนเจือกันหรือว่ามีโอกาสไปพบไปเยี่ยมผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ ไปดูว่าเขาป่วยเป็นอะไรเนาะอาจจะทราบข่าวในเรื่องของการป่วยไข้ได้นะคะมีโอกาสเกิดขึ้น มีโชคลาภมีอะไรไหมหมอวาดมองเลยมันไม่เด่นการเงินไม่เด่นโชคลาภมันจะหาไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่หมอวาดมองว่าคุณมีดวงเฮงๆอะนะคะก็น่าจะเป็นเรื่องของการมีโอกาสถ้าคุณอะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสายชิงโชคเป็นสาย ส่งรางวัลเป็นสายตอบคำถามทาง Facebook เป็นสายเล่นเกมเป็นสายแชร์แล้วแบบว่าเขาแรนดอมมาเป็นชื่อคุณอ่ะคุณจะมีโอกาสลุ้นนะคะคนวันพุธมีโอกาสได้ตรงนี้มากกว่าแต่ถามว่าถูกหวยลอตเตอรี่ไหมหมอวาดมองไม่เห็นนะคะวิธีการทำบุญเสริมดวงของคนวันพุธประจำสัปดาห์นี้ถ้ามีโอกาสได้ทำบุญนะคะหมอวาดแนะนำว่าคุณควรทำบุญเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าผู้ป่วยผู้พิการซ้ำซ้อนลอง search นะคะดูเกี่ยวกับ มูลนิธินะคะน่าจะมี Facebook แล้วเดี๋ยวนี้การทำบุญมันตอบโจทย์เราได้นะคะเราทำ10 20ก็ไม่อายเนอะเพราะว่าเราสามารถโอนเงินไปได้แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องแจ้งสลิปเพราะเราเขาเรียกว่าปิดทองหลังพระไปคือเราอาจจะอายหรือว่าเราไม่จำเป็นต้องแจ้งสลิปให้เขารับรู้เราไม่ต้องการการเคลียร์ย้อนหลังหรือว่าใบลดหย่อนอะไรเนี่ยหมอว่าคิดว่าคุณทำได้นะคะ คนวันพุธสัปดาห์นี้ดวงเหมาะที่จะทำบุญเกี่ยวกับคนพิการซ้ำซ้อนค่ะพิการซ้ำซ้อนหรือว่าคนชราที่ เขาไม่สามารถเดินเหินได้เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยที่หมอวาดเห็นหรือว่าสมทบทุนซื้อวีลแชร์ให้กับผู้ป่วยอันเนี้ยคือดวงสมพงษ์กับคนที่วันพุธจะเสริมดวงให้คุณเนี่ยแคล้วคลาดแล้วก็เขาเรียกว่ามันตรงดวงถ้าทำอะไรที่มันตรงดวงเนี่ยมันดีกว่าการทำบุญดีทุกอย่างนะคะแต่ถ้าทำตรงเลยตรงๆปัจจัยนะเดือนนั้นๆเลยว่าดวงของคุณควรทำแบบนี้แล้วคุณทำน่ะมันจะยิ่งคูณ2ในเรื่องของ สิริมงคลแก้เคล็ดแล้วก็เสริมดวงไปในตัวค่ะก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธทั้งชายและหญิงแบบภาพรวมนะคะไม่ได้เจาะจงดวงของใครเลยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงราศีนะคะหมอว่าทำแล้วเสร็จแล้วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากดูเรื่องของ pick a deck pick a card หมอว่าก็ทำ เขาเรียกว่า playlist แยกเอาไว้คุณไปเสี่ยงดวงทายฟรีๆกันที่ช่อง YouTube ของหมอว่าหมวดนั้นได้เลยนะคะจะมีหลากหลายหัวข้อให้คุณได้เสี่ยงดวงฟรีๆไม่มีค่าครูใดๆทั้งสิ้นเป็นการให้คุณได้ มาเสี่ยงดวงเองแล้วรอฟังคำพยากรณ์ค่ะมันช่วยให้คุณประหยัดไปเยอะเลยอย่างน้อยได้แนวทางได้การใช้ชีวิตแบบว่าไม่มากก็น้อยหมอว่าก็ถือว่าได้ช่วยๆกันเนาะนะคะเป็นบุญเป็นกุศลกันไปนะคะสำหรับใครที่ ชอบและถูกใจก็ฝากติดตามหรือกดแชร์ให้เพื่อนๆที่เขาอยากรู้แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นได้รู้จักระวังนะคะก็ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้คนวันพุธค่ะมีความสุขมากๆตลอดทั้งสัปดาห์นะคะสุดท้ายคุณจะผ่านมันไปได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้ะ